ครับสำหรับมื้อนี้ EP หนึ่งนะครับ เฮามาเบิ่งกัน บ่อกระชังกัน กบ ผมอนุบาลไว้ บ่อนี้ต้องอนุบาลไว้ก่อน ตัวน้อย ก็หลายอยู่เด้ หลายพันตัวอยู่
Okay.
นี่ต้องพักไว้ต่างหากครับนี่ มันนี่ลูกมัน โตแล้ว นี่ก็สร้างกัน มันใหญ่แล้ว นี่ก็พันกว่าตัว ต้องแยกกันไว้ต่างหาก แล้วอยู่ใน ตรงเนี้ย ผมก็เลยเฮ็ดตะข่ายไว้ ตะข่ายเป็นสัดส่วน ด่างเขียวล้อมไว้ เนี่ย ผมเอาด่างเขียวตะข่ายนี่ล้อมไว้ บ่ให้กบออก แล้วข้างในเฮานี่ มันจะมีไอ้ สร้างกบนี่ อันนี้ก็สร้างอันลูกกบน้อยอันนี้ก็สร้าง กบใหญ่กำลังสิงาม แล้วบัดนี้ พวกนี้ผมอนุบาลได้แล้วผมก็สิปล่อย มีบางตัวผมก็ปล่อยไปในน้ำ เนี่ย เอาผักตบอิหยังใส่ แล้วก็ข้างล่างนี่ครับ มันมีกบ ผมผักตบมาใส่ ข้างล่างนี่ ผมเอาปลาดุก กับไอ้ปลาเข็งมาไว้ข้างล่างนี่ไว้จะกินนั่น ขี้กบพวกน้ำอิหยังเนี่ยมันกินเอาบ่ต้องให้หัวอาหารมัน นี่ คือมันเป็นวัฏจักรให้มันอยู่นำกัน ส่วนกระสังนี่จะเป็นแม่พันธุ์ นี่แม่พันธุ์กบ นี่แม่มัน ส่วนกระสังนี่เป็นรุ่นแรก กำลังงาม พวกนี้ซุมนี้ผมอนุบาลใหญ่แล้วผมก็สิปล่อยลง ปล่อยออกข้างนอก เอาไปอันนี้เอาไปเนี่ย ไว้นำหมู่นี่ เราบ่ปล่อยบ่ได้ครับ หัวอาหารบ่ไหวหัวอาหารหนักโพด เราก็ปล่อย กบพวกนี้ออก ส่วนพวกไอ้ซุมนั่นน่ะเราก็พอมันใหญ่แล้วเราก็มาอนุบาลไว้ ช่วยกัน ผมเฮ็ดตะข่ายไว้ ตะข่ายล้อมรอบ อันนี้พ่อมัน เราเฮ็ดจั่งซี้ไว้มันก็เป็นข้อดีเราบ่ต้องไป ล้างขี้มันยากครับ หัวอาหารเราหว่านให้มัน ข้อดีของมัน ก็คือกบมันขี้ลงไปข้าง เมื่อครับ ข้างล่างมันยังมีปลาดุก กินขี้มันนำ นี่พ่อกับแม่ อันนี้พ่อมัน ก็มีผักตบอิหยังเฮ็ดไว้ให้มันแล้วก็ไปส้น รอบบริเวณ นี่เขาปล่อยออก เป็นธรรมชาติ เพิ่นก็มุดอยู่เนี่ย เราเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่ว่า ให้เลียนแบบธรรมชาติหลายๆนะครับ บัดนี้ ผักตบมาใส่ จอกมาใส่แหน่ แล้วบัดนี้เราสิมี หลอดไฟมาตั้งไว้นี่จักหลอด พอได้เปิดให้แมงมันกินเราก็ หัวอาหารแหน่ แมงแหน่ เที่ยกบมันอาจจะบ่ใหญ่ปานใดเราก็เลี้ยงวิถีธรรมชาติ เซฟครับช่วงนี้หัวอาหารก็แพง ค่อยเลี้ยงมันไป อยู่แบบธรรมชาติ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด นี่มันสนอยู่นำผักตบนี่ครับ บางเที่ยเราลงไว้ <coughs> ตัวใหญ่กินตัวน้อย ก็ธรรมชาติของกบเนาะก็สร้างมันเราก็ปล่อยมันไป เพิ่นก็สินั่งเพิ่นก็สิซนของเพิ่นล่ะ เพิ่นได้หม้องมุดเพิ่นก็สินั่งเล่นของเพิ่นไป ครับสำหรับมื้อนี้ EP 1นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเด้อทาง เบิ่งอีกต่อไปนะครับว่าในสวนเฮามันมีหยัง EP 2ต่อไปครับต่อไปเฮาจะไปเบิ่ง ปลาดุกครับ ครับสวัสดีครับ